แป้งกับเฟเด้เนี่ยเจอกันที่สิงคโปร์ค่ะ เวลาไปออกเดทกันที่สิงคโปร์เนี่ยเราจะไปกันที่ร้านอาหารซีฟู้ดค่ะ และแน่นอนว่าร้านอาหารซีฟู้ดที่ขึ้นชื่อของสิงคโปร์ก็ไม่พ้นร้านจัมโบ้ค่ะ ถ้าใครไปร้านอาหารซีฟู้ดร้านนี้ต้องไม่พลาดสั่งปูผัดซอสพริก วันนี้แป้งมีสูตรการทำปูผัดซอสพริกสไตล์สิงคโปเรียนมาฝากค่ะสำหรับคนไกลบ้านที่คิดถึงเมนูนี้ อยู่ไกลบ้านคิดอยากจะกินอะไรก็ลำบากหน่อยนะคะ จากคนที่ทำอาหารไม่เป็นก็กลายเป็นคนทำอาหารเก่งไปเลยค่ะ สวัสดีเช้าสายๆของเครมาอิตาลีค่ะ พบกับแป้งอีกแล้วนะคะที่ช่อง Dolce Vita เดินออกมาช้อปปิ้งในตอนเช้าค่ะ ซื้อขนมปังซื้อผักผลไม้ไปเตรียมอาหารเที่ยงกัน ถ้าเป็นที่ไทยอยากได้อะไรไปเซเว่นคือมีครบเลยใช่ไหมคะ แต่ที่อิตาลีจะลำบากหน่อยค่ะ อยากไปร้านขายผักก็ต้องไปร้านขายผัก อยากได้เนื้อก็ต้องไปร้านขายเนื้อ แล้วถ้าดันเครื่องปรุงหมดก็ต้องไป grocery store ใกล้ๆค่ะ ความพิเศษของคลิปวันนี้แป้งจะมาเปิดกล่องสมบัติของแป้งกันค่ะ สมบัติชิ้นเดียวที่แป้งมีที่อิตาลีก็คงจะเป็นตู้เครื่องปรุงของแป้งตู้นี้ละค่ะ หวงยิ่งกว่าเงินทองก็จะเป็นตู้เครื่องปรุงอาหารไทย ปีแรกๆที่ย้ายมาอยู่เนี่ยเครื่องปรุงเยอะมากๆเลยนะคะ อาหารสำเร็จรูปเยอะไปหมดเลยค่ะ ทั้งซอสพริกแกงข้าวสารอาหารแห้งเครื่องปรุง ถือได้ว่าแป้งมีชีวิตอยู่ที่อิตาลีได้ก็เพราะตู้นี้ล่ะค่ะ ปีหลังๆเนี่ยที่อยู่อิตาลีแป้งไม่ค่อยซื้อของมาเยอะแล้วค่ะ เพราะว่ากินไม่ทันค่ะ บางชิ้นเนี่ยหมดอายุไปก่อน ทิ้งเปล่าๆก็เสียดายเลยไม่สต็อกเยอะค่ะ ถ้าหมดจริงๆก็ค่อยเดินไปซื้อที่เอเชียมาร์เก็ต เครมาเมืองที่แป้งอยู่นี่มีร้านเอเชียมาร์เก็ตร้านเล็กๆค่ะ ขายพวกซอสของจำเป็นอย่างน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวข้าวสาร ตู้ใบนี้เป็นมรดกตกทอดจากคุณย่าของคุณเฟเด้ค่ะ ชั้นบนเนี้ยแป้งใส่เครื่องปรุงอาหารไทยของแป้งทั้งหมดเลยค่ะ แต่ว่าชั้น2เนี่ยแป้งจะแบ่งเป็น2ฝั่ง ฝั่งนี้ไว้ใส่แก้วค็อกเทลของคุณเฟเด้แล้วก็เครื่องดื่มช่วยย่อยอย่างคัมพารีอมาเรโตมอนเตเนโกรอะไรที่เราดื่มบ่อยๆกันเราก็จะมาไว้ในตู้นี้ค่ะ ส่วนอีกฝั่งเนี่ยแป้งเอาไว้เก็บเครื่องจักสานที่ซื้อมาจากไทยค่ะ เพราะว่าเวลาเสิร์ฟอาหารไทยจะชอบใช้ตะกร้าพวกนี้ค่ะ เสิร์ฟอาหารมันดูน่าทานดี แล้วก็ไว้เก็บพวกจานชามเซตที่ทานอาหารไทยด้วยค่ะ เพราะว่าคุณเฟเด้ค่อนข้างที่จะเคร่งมากถ้าเป็นอาหารไทยต้องใช้จานอาหารไทยเสิร์ฟเท่านั้น ส่วนในชั้นสุดท้ายเนี่ยแป้งเอาไว้เก็บเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ อย่างหม้อทอดไร้น้ำมัน เตาหมูกระทะ เครื่องปั่นหม้อหุงข้าว ส่วนอีกฝั่งนี้แป้งเอาไว้เก็บกล่องค่ะ เอาไว้เก็บผัก อย่างผักบางอย่างเราหั่นเสร็จแล้วเราเก็บไว้ในกล่อง มันสามารถเก็บไว้ได้นานเลยค่ะ ถ้าเราใส่ตู้เย็นทิ้งไว้ อย่างถ้าไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตสิ่งแรกที่กลับมาถึงบ้านนะคะ คือการหั่นผักเป็นชิ้นๆค่ะ ที่เตรียมพร้อมสำหรับทำอาหาร เก็บไว้ในกล่องหรือว่าถุงพลาสติกแพ็คไว้ค่ะ จะสังเกตได้ว่าครัวของชาวอิตาเลียนเนี่ยเขาจะไม่วางพวกขวดซอสเกะกะข้างนอกค่ะ เขาจะเก็บไว้ในตู้แบบที่เห็นเลย เดี๋ยวมาดูในส่วนเครื่องปรุงของชาวอิตาเลียนนะคะ มีพริกไทยค่ะ แล้วก็เกลือเม็ดค่ะ ส่วนนี้เป็นเกลือแบบละเอียดค่ะ ไว้ใส่อาหารบางชนิด ตลกดีค่ะ เพราะว่ามีแค่นี้จริงๆค่ะ ถึงเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทำปูผัดซอสพริกไทยสิงคโปเรียนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการทำพริกแกงกันก่อนนะคะ เราจะใช้พริกหวาน2สีนี้ค่ะ สีเหลืองแล้วก็สีแดง ส่วนปริมาณเนี่ยขึ้นอยู่กับขนาดของปูด้วยนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดของปริมาณในการทำเนี่ยแป้งจะใส่ไปด้านล่าง เผื่อเพื่อนๆเอาไปทำตามกันค่ะ แต่ว่าตอนที่ทำเนี่ยแป้งใช้ความคุ้นเคยในการปรุงล้วนๆเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้ตวงอะไรเลย เพิ่มความเผ็ดร้อนกลิ่นหอมของพริกแกงด้วยการใส่ขิงลงไป พริกแกงที่ใช้เนี่ยเนื่องจากเป็นพริกหวานใช่ไหมคะ มันจะไม่มีรสชาติเผ็ดมากค่ะ เราจึงใช้พริกชี้ฟ้า 2 เม็ดใส่ลงไปด้วยค่ะ เราจะหั่นวัตถุดิบเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วแป้งจะเอาไปปั่นรวมกัน แนะนำว่าปั่นให้มันละเอียดที่สุดนะคะ เพราะว่าเวลาที่มันกลายเป็นซอสแล้วเนี่ย มันจะได้เป็นเนื้อซุปที่มันเนียนๆค่ะ เนื่องจากเป็นเครื่องปั่นแบบเล็กนะคะ ต้องทยอยใส่วัตถุดิบลงไปค่ะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวปั่นไม่ละเอียด ยังค่ะ วัตถุดิบในการทำพริกแกงยังไม่หมดนะคะ จะต้องมีหอมแดงแล้วก็กระเทียมด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดปูแล้วก็มาเตรียมปูที่จะทำอาหารกันค่ะ เวลาที่เราซื้อวัตถุดิบมาทำอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกปลากุ้งปลาหมึกหรือว่าปูตัวเนี้ยเนี่ย เฟเด้เขาไม่จับหรือว่าไม่ทำความสะอาดเลยนะคะ แปลกมากๆค่ะ น้องไม่กล้าจับอะไรพวกนี้ก่อนที่จะทำอาหารเลย หน้าที่ในการทำความสะอาดปูแล้วก็ชำแหละปูก็เลยเป็นหน้าที่ของแป้งค่ะ เตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วตั้งกระทะใส่น้ำมันนิดหน่อยแล้วเอาพริกแกงที่เราเตรียมไว้มาผัดในกระทะเลยค่ะ เวลาทำเมนูนี้ทีไรเนี่ยสงสารข้างบ้านมากๆเลยนะคะ เพราะว่าพริกแกงกลิ่นฉุนมากๆเลยค่ะ พอพริกแกงเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วเนี่ยเราจะเอาปูลงไปใส่ค่ะ สังเกตนะคะแป้งจะเหลือกระดองไว้เพราะว่าเป็นกระดองเปล่าค่ะ มันไม่มีอะไรมากค่ะ เอาไว้ต้มตอนสุดท้ายก็ได้เพื่อจะไม่เปลืองพื้นที่ในกระทะ ปูเนี่ยจะใช้เวลาในการปรุงค่อนข้างที่จะนานสักหน่อยค่ะ ประมาณ 40 นาที 50 นาทีค่ะ พอปูเปลี่ยนสีเป็นสีส้มแล้วเนี่ยเราจะตามไปด้วยซอสมะเขือเทศค่ะ ปิดฝาพักทิ้งไว้นะคะ ต้องต้มไปสักพักเลยค่ะ เพราะว่าปูเนี่ยพอต้มไปได้สักพักแล้วค่ะ จะทำให้น้ำซุปเนี่ยมีกลิ่นหอมของปลา แล้วก็ตัวกระดองเนี่ยสุกแล้วก็กรอบค่ะ เราจะปรุงรสซุปของเราด้วยซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ ตามด้วยพริกเผานิดหน่อยนะคะ เพื่อให้รสชาติแล้วก็สีมันน่าทานยิ่งขึ้นค่ะ ชิมดูค่ะ ถ้ารสชาติได้ที่แล้วเนี่ยเราจะเติมครีมลงไปค่ะ คล้ายๆกันทำต้มยำน้ำข้นเลยค่ะ พอรสชาติซุปได้ที่แล้วก็ใส่กะทิลงไป เมนูนี้เราจะทานกับหมั่นโถค่ะ หมั่นโถแบบ frozen ค่ะ แป้งซื้อมาจากตลาดขายของเอเชีย วิธีการทานหมั่นโถได้หลายรูปแบบนะคะ จะเอาไปทอดหรือว่าจะเอาไปนึ่งก็ได้ค่ะ คุณเฟเด้เข้ามาวกวนๆที่ห้องครัวแล้วค่ะ ถามว่าอาหารใกล้เสร็จหรือยัง เพราะว่าหิวมากๆแล้ว ระหว่างที่เรารอซุปปูนะคะ เรามาทำการทอดหมั่นโถกันค่ะ ถ้าใครโปรๆแล้วเนี่ยสามารถทอดหมั่นโถหลายๆอันในครั้งเดียวได้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่แป้งว่ากลัวมันจะไหม้ค่ะ ก็เลยพิถีพิถันทอดชิ้นทีละชิ้นค่ะ ใช้ไฟอ่อนในการทอดนะคะ ทอดให้ได้เป็นสีเหลืองทองแบบนี้ก็ยกขึ้นสะเด็ดน้ำมันค่ะ จะครบ 40 นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเติมแป้งมันที่ละลายกับน้ำนะคะ เพื่อให้ซุปมีความหนืดตัวมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวรอแป้งสุกสักพักนะคะ แล้วก็ตอกไข่1ฟองค่ะ ก่อนที่จะเทไข่ลงในกระทะเนี่ยต้องปิดแก๊สก่อนนะคะ แล้วก็รีบคนค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวไข่จะสุก
Your glass, do you want to move your glass?
เสร็จแล้วค่ะเมนูปูผัดซอสพริก เดี๋ยวมาดูเฟเด้เขาทานกันนะคะ ว่าเขาทานยังไง จะใช้มือทานค่ะ บิดมันโถออกมาแล้วก็จุ่มลงกับซอสแล้วก็ทานอย่างนั้นค่ะ ส่วนปูเราก็จะแกะเนื้อออกมาทานค่ะ แน่นอนว่าหลังอาหารเย็นเนี่ยเราต้องมีเครื่องดื่มล้างปากค่ะ แล้วเครื่องดื่มของเราวันนี้ก็คือเนโกรนี ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยจำศีลอยู่บ้านค่ะ ไม่ค่อยออกไปดื่มที่ไหนหรือออกไปเดินเล่นเลยค่ะ เพราะว่าขี้เกียจจะแต่งตัวใส่เสื้อโค้ทใส่ผ้าพันคอ ดื่มเครื่องดื่มไปก็ต้องมีกับแกล้มใช่ไหมคะ กับแกล้มวันนี้เราเป็นถั่วค่ะ บริเวณโซฟาหรือว่าห้องนั่งเล่นของเราเนี่ยเราจะมีถาดถั่วไว้ค่ะ เอาไว้แทะเพลินๆ นั่งดื่มไปก็นั่งปรึกษากันนะคะว่าคริสต์มาสนี้จะเอายังไง จะกินอะไร จะทำอะไร ปีนี้ไม่อยากจัดอะไรใหญ่มากค่ะ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงไว้อาลัยคุณแม่ ก็เลยตกลงกันว่าจะทานอาหารค่ำง่ายๆ ซื้อปลา แล้วก็วันคริสต์มาสนี้เราจะซื้อเนื้อ Dolce Vita วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้ากับวันฉลองคริสต์มาสกันค่ะ